มาอีกแล้วนะคะ EP นี้ค่ะนำเสนออะไรดีจ้าลูกจ๋า
คือวันนี้
คือว่ายังไม่ได้แม่เลเวลอยู่แบบนี้นะหนูมาเว็บดอกเนี้ยไม่ได้เลย
นะคะวัน <coughs> เจ็บคอ
5 4 3 2
คือ อะไรวันนี้ทำอะไร
คือวันนี้นะคะที่เราถ่ายนะคะอยู่ที่วันที่15สิงหาคือมันอยู่ในช่วงแบบเรนจ์วันแม่อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบ
เทศกาลวันแม่
บรรยากาศวันแม่เราไม่ได้ถ่ายคลิปที่แบบว่ากราบเท้าแม่กอดแม่หอมแม่จริงๆคือเราทำกันเป็นประจำอยู่แล้วนะคะในกอดหอม
ทำแล้ว
คือ
อะไรอย่างเงี้ย
ก่อนแม่หอมแม่กราบเท้าแม่มันเป็นเรื่องที่
ทำทุกวันอยู่แล้ว
เราทำบ่อยไม่ได้กราบแม่
บ่อย ไม่ได้การทุกวัน
ทุกวันแต่ว่า มันเป็นเรื่องที่เราทำกันปกติ
ปฏิบัติ
จะพูดว่าแค่การแสดงความรักเราทำกันทุกวันอยู่แล้วไม่ได้มองว่าอุ๊ยวันนี้เป็นวันแม่เราต้องกราบแม่นะอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ เราต้องทำ คือส่วนตัวเราอะตั้งแต่โตมาขึ้นมาก็เลยรู้สึกว่าความสำคัญในวันนี้มันอาจจะลดน้อยลงบ้างอะไรเงี้ยแต่คือไม่ใช่ว่าลดความสำคัญของแม่นะแต่แค่รู้สึกว่าวันไหนๆมันก็เหมือนกันแต่หนูว่าชอบที่จะให้ความสำคัญกับแบบอย่างวันเกิดแม่อะไรเงี้ยหนู happy มากกว่า
แต่ว่าเนื่องด้วยในบรรยากาศในเทศกาลวันแม่แห่งชาตินะคะเราก็ยังอยู่ในบรรยากาศอบอวลของความรักในครอบครัวแม่ลูกแม่ก็เลยนึกถึงเวลาที่ลูกเนี่ยเขียนการ์ดหนึ่งใบใบใหญ่เลยอยู่ที่หน้าประตูปกติแล้วคิมเนี่ยจะเป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงออกเรื่องความรักยิ่งสมัยก่อนนะไม่เลยและคิมจะเป็นเด็กเหมือนแข็งๆอะไรที่เราจะเล่าเกี่ยวกับเรื่องซึ้งๆอินเนี้ยคิมจะไม่เอาเลยแต่วันนั้นน่ะคิมทำการ์ดนี่มาให้แม่แบบโอ้โหแม่แบบตื้นตันมาก
ช่วงเทศกาลวันแม่
มันเริ่มเลย
แล้วว่าชดเชยคือปกติการ์ดก็การ์ดเล็กๆลูกฉันทำมาเนี่ยคือกระดาษวาดเขียนอะใบใหญ่ๆอะเดี๋ยวไป insert ให้ดูนะตรงนั้นนะขอบคุณนะ12สิงหา2558กี่ปีแล้วลูก6ปี6ปีตอนนั้นคิมกี่ขวบลูก 15อ่ะ15ปีนะคิมก็เอารูปตอนตัวเองตอนยังเล็กๆอยู่ประมาณสัก
ห้า
8-9 ขวบนะเอามาแปะแล้วก็12สิงหา2558ขอบคุณที่แม่ดูแลหนูมาตลอดนะคะแม่คือคนแรกที่หนูรักมากที่สุดหนูขอ
ให้แม่อยู่กับหนูไปนานๆ
ตกคำว่าให้กระเด้งอยู่ข้างบนนะหนูขอให้แม่อยู่กับหนูไปนานๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงแม่ทำงานเยอะรักษาสุขภาพด้วยนะคะ
<laughs> รักแม่นะคะแล้วเขียนว่า Mother Day
แล้วก็นี่เป็นอีกหนึ่งใบนะคะ
ของหนู
อันนี้ของหยกอันนี้คือส้มก็แปะห้องไว้เวลาที่เราจะออกไป
แปะห้อง
ปากกามันซีดหมดละ
ทำงานเราก็ได้อ่านอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีความสุข
อันนี้วันปีใหม่สุขสันต์วันปีใหม่นะคะขอให้ครอบครัวเรามีความสุขขึ้นและมากกว่าปีที่ผ่านมาทิ้งเรื่องไม่ดีไว้ปีเก่าให้หมดขอให้แม่รักหนูให้มากๆเรารักกันนานๆเราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆเป็นครอบครัวอีก4ปีก็จะเรียนให้จบไปทำงานกลับมาเลี้ยงแล้วนะรอหน่อยนะคะอาจจะเรียนไม่เก่งคะแนนไม่สวยมากแต่จะตั้งใจเรียนรักแม่มากนะคะเวลาที่แม่คิดถึงหนูก็อ่านอันนี้ที่หนูเขียนนะคะขอให้ครอบครัวเราเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์ที่สุดคนรักกันที่สุดสุดท้ายหนูขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่หนูขอมามันเป็นจริง2560หยก
พูดเหมือนตอนโตเลย
4 ปี
ใช่วันนี้เรียนจบแล้วทำงานแล้วก็ยังไม่เลี้ยงแม่
จบ ทำงานแล้วแต่ก็ยังไม่เลี้ยงแม่และอันนี้คืออะไรคะลูก
อันนี้
เป็นสมุดที่แม่ทำให้แต่ของคิมอยู่ไหนนะ
ใช่หนูว่าชอบดูมาก
ของคิมหาไม่เจอเดี๋ยวถ้าเจอเดี๋ยววันหลังมาให้ดูแล้วกันน่าจะเป็นวันแม่ปีหน้าปะ
หนูชื่อพัชรพรกิติกัมปนาทนามสกุลเก่าเกิดวันที่11มีนาคม 2541 วันพุธแม่เขียนพุธผิดด้วยพุทธศาสนาพุทธน้ำหนัก3 โลครึ่งค่ะสูง55 เซนติเมตรโรงพยาบาลศิริราช
นี่แม่เขียนหมดเลยเหรอเดี๋ยวอ่ะให้ดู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 นะ
แม่ทำตั้งแต่ตอนไหนอะ
ก็นี่ไงก็หนูเพิ่งคลอดมาไงลูกแล้วแม่ก็มานั่งเขียน
หยกง่วงนอนคุณแม่ค่ะหยกง่วงนอนทายกันซิว่าตอนนี้กี่โมงแล้ว
งอแง อ๋อเอานาฬิกาปลุกมาตั้งแม่ก็เข้าใจทีเอ็ดนะดูดิโอ้โห
โอ้โห ทำปากจูทำไมลูกหยก
ตอนนี้อยู่บ้านหลังเก่าที่ศิริราชแม่มีไอเดียนะรอว่าโควิดไปแม่จะพาลูกๆไปบ้านที่เราเคยอยู่กันตอนเมื่อก่อน
โอ้ยจำไม่ได้แน่เลยอะจำได้มากสุดก็ในหมู่บ้าน
ในหมู่บ้านก็2หลัง3หลังแล้วนะ
สามหลังจำได้สามหลังเลย
อยากไป3หลังนี้นะก็ที่จะเป็นบรรยากาศที่อ่ะ
อุ้ยรูปฟิล์มอันนี้ฟิล์มใช่ไหม
ใช่ ใช่อันนี้ก็คือไม่ให้ลูกไปไหนแม่ทำงานบ้านไงก็เอาใส่ตะกร้าซักผ้าอันนี้เริ่มนั่งแล้ว
มากับหนูไหมคะ
หนูชอบเอามาดูมากเลยนะแม่หนูหยิบออกมาดูบ่อยมาก
ต้องเป็นแบบ
โอ้โหหนังสนุกจังเลย
คือหยกเป็นเด็กที่แปลกมากเลยนะไม่ดื้อแล้วไม่งอแงแม่ทำครัวทำกับข้าวซักผงซักผ้าได้เป็นวันเพียงแต่เปิดทีวีแล้วให้หยกนอนอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ดูหนังนี้ที่แม่แซวว่าหนังสนุกจังเลยนี่แหละอันนี้บ้านนี้ตอนนี้อยู่คอนโดจรัญ57
คอนโด
ส่วนคิมก็หน้าอย่างนี้ตั้งแต่เด็กนะคะ
น้าเอาเพียงตั้งแต่เด็กอันนี้ป๊า
โอ้ยโอ้ยอันนี้เห็นป้าเห็นแวบๆอันนี้พี่ส้มใครอ๋อพี่เตี้ยเตี้ยนี่เป็นพี่เลี้ยงตอนนั้น
พี่เตี้ย พี่เป็นพี่เลี้ยงไผ่หลิวมาก่อน
ใช่ใช่
หนูโตขึ้นมาหน่อยก็มาเลี้ยงเรา
อันนี้รู้สึกว่าแม่น่าจะ
แค่ให้มาช่วยอยู่แป๊บหนึ่ง
มารู้สึกมาเที่ยวมาอยู่แล้วแป๊บเดียวแค่นั้นเอง
อันนี้พี่โอ๊ตจับใส่พี่โอ๊ต
อ๋อหนูจำได้
จำได้พี่โอ๊ตคือลูกชายอากิ่งคนโตนะคะ
ใครจับหนูมาขังในตะกร้าหว่า
มันจะมีอีกรูปหนึ่งที่แบบเห็นพี่โอ๊ตยืนด้วย
นะ
ชัยโยหนูเดินได้แล้วนะ
ทุกขั้นตอนไงขั้นตอนนะ
เจ๊โอ๊ตอยากกินสับโป๊ตไงยุคนั้นอะ
ใช่
ข้าวโพด
โอ๊ตอยากกินข้าวโพด
ใช่ อะไรก็ช่างถ้ามันผ่านไป1วันน่ะมันคือเป็นอดีตไปแล้ว
อดีต
ใช่
นี่แม่ก็ยังดีนะแม่ได้ทำของคิมของหยกแม่ทำได้เนาะ
ใช่เพราะ ถ้ามันไม่ได้เก็บไว้เป็นรูปภาพเราจะไม่มีทางจำมันได้เลย
ไม่ได้แล้วอะไม่ได้แล้วอะ
ใช่ มันจำไม่ได้ตั้งแต่เด็กด้วย
ใช่
เราจำความไม่ได้อะ
เลี้ยงกว่าจะโตขึ้นมาขนาดนี้ดูสิพี่หยกรู้ไหมของพี่หยกนี่นะแม่เนี่ยแม่ปวดท้องประมาณตอน 4-5 ทุ่มแม่ไปที่โรงพยาบาลศิริราช
ขึ้น ตุกตุกไปคลอดปะ
ขึ้นตุ๊กๆไป
ใช่หยกนะคะขึ้นตุกตุกไปคลอดนะคะ
4 ทุ่มกว่าแล้วก็น้ำค่ำยังไม่แตกเลยก็นอนปวดด้วยความที่ลูกคนแรกแม่ก็อ่านหนังสือเยอะมากเขาจะมีบอกอาการเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ของแม่เป็นอาการแบบนี้เป๊ะเลยอะปวดแล้วก็หายอันนี้ก็คือนั่นแหละเหมือนเป็นการปวดเตือนแล้วถ้ามีการปวดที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 อะ
มาแล้วเหรอ
ใช่นั่นคือจะคลอดแล้วพี่หยกคลอดตอน 10 โมงแม่ปวดข้ามวันแต่ว่าปวดเนี่ยไม่ได้ทรมานเพราะไป 4 ทุ่ม 5 ทุ่มก็คือแอดมิดก็คือนอนและตื่นเช้ามาก็คือหมอเข้ามาเหมือนทำความสะอาดดูแลนู่นนี่นั่นแล้วก็บอกว่าคือปวดท้องไหมก็เริ่มมีอาการแม่ก็บอกว่าเนี่ยเหมือนที่แม่อ่านหนังสือมามันเป็นแบบนี้แบบนี้เลยพอแม่คลอดพี่หยกเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาอุ้มลูกมาให้ดูใช่ป่ะ
แม่คลอดเอง
คลอดเอง
โอเค
แล้วแม่ก็นอนมองหน้าหยกอะเฮ้ยลูกฉันเหรอเนี่ยมันแปลกมากเลยเขาเป็นใครอะงงอะอยู่ในตัวแม่แล้วออกมานี่ลูกฉันเหรอเฮ้ยลูกฉันเนี่ยลูกฉันหน้าตาอย่างนี้เหรอเนี่ยอะไรเงี้ยสักพักหนึ่งยายมาหาแม่ไปยืนอยู่หน้าระเบียงยายมาตกใจโอ้ยคลอดแล้วทำไมไปยืนอะไรเงี้ยคือคลอดพี่หยกปุ๊บเนี่ยคือแม่ไม่เป็นไรเลยปกติแบบสบายชิลเลยแต่ของคิมเนี่ยโห
งงปะ ทำไมอ่ะ
สุดอะของคิมนี่คือหมอนัดมาว่าจะผ่า14หรือ16ท้องร้องอะจ๊ะ
ใช่
14 กันยาหรือ16 กันยาอะไรเงี้ยคราวนั้นแม่ก็คิดผิดแล้วแม่ก็บอกเอ้ยหรือว่าคลอดวันเดียวกับแม่ดีไหมไม่เอาดีกว่ากลัวสับสนอะไรเงี้ยแม่ก็เลยเอา14 กันยาดีกว่าของคิมนะพอคลอดผ่าออกใช่ไหม
เดินไม่
ตื่นมา
ทำไมคิมถึง
ได้
ตื่นไม่ได้เลยทรมานมากเลย
ต้องผ่าออก ทำไมคิมถึงต้องผ่าออก
ตอนนั้นเนี่ยเหมือนแม่ก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะจะคือมีความคิดว่าจะผ่าออกดีหรือว่าคลอดธรรมชาติดีหมอแนะนำว่าผ่าเหอะดีตอนนั้นฝากพิเศษด้วยไงสามารถกำหนดวันคลอดได้ด้วยและอะไรเงี้ยหลายๆอย่างอะไรเงี้ยแล้วก็เด็กค่อนข้างตัวใหญ่นะอะไรอย่างงี้ก็เลยอ่ะตัดสินใจผ่าจำเลยนะบอกว่าเนี่ยมีลูกมีหลานมีน้องมีลุงบอกที่แต่งงานนะคลอดเองเนี่ยดีที่สุด <laughs> พูดง่ายๆถ้าเปรียบเทียบของแม่นะเหมือนปวดท้องขี้ขี้เสร็จแล้วก็หายเลย
หนูไปขี้
แต่คิมเนี่ยพอตื่นมาโอ้และแปลกมากเวลาที่พวกนี้จะต้องค่อนข้างจะไอเพราะไอจริงโอ้ย7 วันเนี่ยแม่ยังเดินก้มหลังเขาย่องเขาแย่งอย่างนี้เลยอะแล้วจะอุ้มลูกก็อุ้มลำบากต้องให้คนมาช่วยเลี้ยงตอนนั้นอะ อันนี้พี่หยก
เขาเป็นนางนพมาศตอนเด็ก
ไม่ใช่อันนี้เป็นไม่ใช่นางนพมาศ
วัดหลวงตามะ
เขาเรียกว่าวันอะไรนะแม่ตักบาตรเทโว
วัน ตักบาตรเทโว
มันเป็นนางฟ้าโปรยทาน
ๆอืม
คือด้วยความที่เขาเป็นเด็กว่านอนสอนง่ายไงจากที่กูแต่งกูก็แต่งสวยๆงามๆปากแดงอะไรอย่างเงี้ยอันนี้งานเอานี่หลังบ้านเรา
อืม
หนูตัวห่างกับน้องกับเพื่อนมากเลยอะเด็กยักษ์อะ
เบอร์เฮิม
หยกตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่มากคือสูงแล้วก็ใหญ่เนี่ยคิมกับหยกแล้วเราห่างกันแค่ปีเดียวดูตัวเลย
ไปเดียว อ๋อพี่หยกตัวใหญ่มาก
ใหญ่มาก
หยกตัวใหญ่มากแล้วคิมก็ตัวเล็กมาก
ใช่
อันนี้คือเวลาที่จัดงานอะไรเงี้ยคิมก็ชอบเนี้ยถือไมค์
ร้องเพลงถึงจะไม่เพราะ
ร้องเพลงพูดถึงหยกในจมูกมีมาตั้งแต่เล็กนะคิมไม่ค่อย
ไม่มี
ไม่เอามานะจมูกอ่ะเดี๋ยวดูอันนี้มีพอยต์ด้วย
ถ้าทุกคนเห็นอาจจะเห็นเลยว่าจมูกเป็นโด่งเป็นสันเลยอะ
เอ้ยหยกมีจมูกตั้งแต่เล็กๆเลยคิมอธิบายมีใครบ้าง
มี Workpoint แล้วก็มี MJ นะคะก็เป็นญาติๆเราเนี่ยแหละ
MJ นี่ลุงชาติ ลุงชาติ
แล้วก็แม่
นี่แม่
แล้วพี่หยก
แต่คิมจะใส่ชุดอย่างนี้ไม่ได้เลยนะ
อันนี้วันเกิดคิมใช่ไหมอันเนี้ย
อือฮึ
ใช่วันเกิดคิมยาย
อันนี้ประมาณกี่ขวบลูก
ไม่มีต้นข้าวนะเพราะต้นข้าวมันเกิดไม่ทันชาวบ้านเขา
เล็กมากอ่ะใช่อันนี้ชุดอะไรอ่ะลูก
ชุดน้ำชา
อ๋อชุดน้ำชาแล้วก็ดูดิแล้วก็ถักเปียเห็นไหมอันนี้เมื่อกี้แม่ยังนั่งมองว่าใครว่าคิมเหมือนเนี้ยคิมอันนี้น่ารักมากเลยนะ
แม่ซื้อให้ แม่บังคับให้ใส่ชุดนี้แล้วคิมรู้สึกว่าเฮ้ยมันโป๊
ชุดเซ็กซี่มากเลย
เฮ้ยไม่ชอบไม่ได้
เราแม่ก็ปลูกฝังมาอย่างนี้ไงโป๊โป๊โตมาโป๊เลย
ถ้าเดี๋ยวนี้
แต่พอมองตอนนี้ก็น่ารักดี
น่ารักอ่ะ
น่ารัก
น่ารักเลยอ่ะ
คิมอะเป็นเด็กพุงป่อง
ใช่
ใช่พุงป่อง
คิมไม่อ้วนแต่เป็นเด็กพุงกลมแต่หยอจะเป็นเด็กอ้วนตั้งแต่เด็กเลย
อันนี้มีไผ่หลิวเว้ยอันนี้มีไผ่หลิว
ไผ่หลิวผอม
ไผ่หลิวตัวนิดเดียวอันนี้
ก็คืออันนี้ไผ่หลิวกันซีนยายนะ
ดูเขาบอกว่ายกมือหน่อยเย่นอจะถ่ายรูปยกมือเย่ปิดหน้ายายเลยไผ่หลิวพี่หยกดูมีความคล้ายกันมากนะ
ก็คือ
ใช่แต่ว่าไผ่หลิวอะเมื่อก่อนมีฉายาว่าโอลิฟโอลิฟแฟนป๊อปอายอะเพราะมันผอมมากแต่ว่าไผ่หลิวอะไม่ได้อ้วนเพราะว่ากินเยอะนะทุกคนไผ่หลิวเป็นภูมิแพ้แล้วรู้สึกว่ากินยาอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วแบบมันบวมขึ้นมาแล้วก็เป็นคนอ้วน
เด็กเขินกล้อง กินยา แพ้ยา แพ้
คือวันเกิดลูกฉันชุดสวยๆอะ
ชุดเจ้าหญิงอะ
แป๊บเดียวชุดเจ้าหญิงแป๊บเดียวไม่เอาจะเปลี่ยนชุ
คันน่ะมันเล่นไม่สนุกอะทุกคน
นี่อันนี้คือวันเกิดคิม
แต่ใส่ชุดนอนรูปนี้ดีกว่านี
เกาหลีใช่ไหมอันนั้นเกาหลี่ปะ
ดูนะคะน่ารักมากช่วงนั้นญี่ปุ่นเขามาต้องใส่แว่นอย่างนี้นึกออกไหม
ไปเกาหลีครั้งแรก แต่ว่าเราไปเกาหลีกันเนาะอันเนี้ยนะ
โอ้ยรูปนี้หยิบไม่ออกอันนี้ที่เราไปสกีรีสอร์ทด้วยปะ
ใช่สวยมาก
ถูก
นี่คิมตัวเท่านี้เองอะอายุเท่าไหร่เองไม่เกิน12 13ประมาณเนี้ยไปเล่นสกีเล่นคนเดียว
คนเดียว
คนเดียว
ลงจากโรงแรมไปเล่นคนเดียว
ไกด์ก็บอกว่าคุณส้มคะลูกสาวจะไปเล่นสกีก็อุ้ยไปไม่ได้พี่ไม่ไปไม่ได้เด็กมากเลยโอ้เขาบอกเขาเล่นได้โอเคตามใจแม่ก็บอกว่าฝากไกด์ให้ดูด้วยนะแล้ว
ก็ปล่อยให้ไปเล่น
อืม
แม่ต้องรีบเปิดน้ำร้อนเพราะมันหนาวมากสกีรีสอร์ทใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่
วันนั้นน่ะถือว่าเป็น สถิติลบมากที่สุดในรอบหลายๆปีของเกาหลีอะ
เออหนาวมากเลยอะไรเงี้ย
ส้มก็รีบเปิดเลยแม่ก็แช่เปิดน้ำอุ่นไว้นะอันนี้พอเปิดประตูมา
เปิดน้ำอุ่นไว้ให้
หนูนอนอยู่โรงแรม
แม่บอกว่า ถอดชุดแช่น้ำอุ่นแช่น้ำอุ่นเขาพูดว่าไง
ร้อน
ร้อน
แม่หนูร้อนอุ้ยตกใจ
ทุกคนมันใช้แรงนะมันใช้แรง
เออแล้วมันเล่นได้ไงวะ
มีคนสอนไง
แต่มีเด็กคือคิมคนเดียวนอกนั้นวันนั้นคือหิมะลงนะแล้วก็พายุลงนะ
เออแล้วก็ คนไปเล่นก็ไม่ได้เยอะด้วย
ดูคิมกับหยก
อากิ่งอะชอบจับติดโบแล้วไม่รู้ไปเริ่มเทิม
แล้วก็แต่งตัวคล้ายๆกัน
ห่างกันปีเดียวแล้วดูหยกโตมากพุงป่องโมมีหน้าอกมาตั้งแต่เด็กเลยคิมเพิ่งจะมาโตปีนี้เนาะ
ดูตัวเลย
ใช่เพิ่งโตนี่วันนี้ด้วยวันเกิดของขวัญเยอะมาก
เออคิมเพิ่งโต ของขวัญเยอะมากตอนเด็กๆเมื่อก่อนอ่ะคนมาวันเกิดเยอะไงของขวัญก็จะได้เยอะ
ตื่นมาแล้วแม่ถ่ายรูปเฉยเลยแล้วดูสภาพหัวคิมแต่ว่าน่ารัก
เนี่ยเราเป็นสาวเกาหลีกันตั้งแต่เด็กเราไปเกาหลีกันแบบนับครั้งไม่ได้แล้วอ่ะคือไปบ่อยมากไปแล้วไปตั้งแต่เด็กคือเป็นสถานที่ที่ไปได้เหมือนบ้านเลย
ชอบ
ทุกคนคิดว่าคิมควรทำจมูกไหม
หน้าตาพี่ก็น่าเกลียดมากเลยลูกนะ
ให้ดูไผ่หลิวตอนนี้ก่อนไผ่หลิวผอมมากอ่ะไผ่หลิวไอตัวที่ขาหักอะนะไอตัวที่กระดูกร้าวอะนะไอตัวที่เล่นเซิร์ฟสเก็ตนั่นแหละมันผอมมากอะตัวเล็กมากอ่ะหยกคนนี้อ้วนมากเลยอ่ะ
ผอม
โอ้ยนี่ไงต้นข้าวทันคนอื่นแล้ว
เออนี่ทำไมพ่อแม่มองว่าใครอะคนนี้ใครแม่มองไม่ออกเลยอ่ะ
ไอ้ต้นข้าว
ต้นข้าวเข้ากับเขาไม่ได้
โอ้ตอนเด็กๆจะมีคำประจำเลยต้นข้าวเข้ากับใครไม่ได้หรอ
เด็กน้อยไงดูหยกเลยหยกอ้วนมากอ่ะหยกเหมือนอันปันลูกที่โอ๊ตมากเลยแก้มฟูมากเลยอ่ะ
เนี่ยต้นข้าวต้นข้าว
เออต้นข้าวอะไร
ต้นข้าวตอนเด็กน่ารักมาก
ไม่น่าโตเลย
เออน้องมันน่ารักจริงตอนเด็กอะ
อันนี้น่ารักมาก
นี่ไผ่หลิวด้วย
ดูไผ่หลิวก่อนหยกเดี๋ยวไผ่หลิวตัวเล็กมากเห็นไหมอันนี้คือแต่งตัวนี่คือไปวัดหลวงปู่รามนะวัดวังเงินสุโขทัยนะคะเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้
ตัว ใช่
วัดหลวงตา
แหละว่าลูกส้มพาเข้าวัดตั้งแต่3 ขวบเลยอะหยกเนี่ยนอนอยู่ในโบสถ์เลยรูปนี้ไปซื้อของที่ห้างเขาบอกว่ามีโปรโมชั่นนะเทศกาลวัน
บิ๊กซี
บิ๊กซี
แม่นี่แหละเขาบอกว่าถ้าซื้อของเท่านี้เราจะได้ถ่ายรูปก็เลยถ่ายรูปกัน3แม่ลูก10 กว่าปีแล้วนะพี่หยกเนาะ
ไม่ต้องอยู่อย่างเงี้ยแล้วคิม
10 ปี แล้วนี้คิมน่ารักมากเลยว่ะ
น่ารักมากดูยิ้มแป้น
ยิ้มน่ารักมากเลยคิมยิ้มแบบนี้ดิ
ยิ้มได้ไงอะเหมือนหมีภูเลย
happy เขามีความสุขไงเพราะปกติหน้าเขาอะ
เหมือน
หน้าเหวี่ยงเสี่ยงตีนอยู่แล้วนะ
นี่ไอโทนหมาตัวนี้รักมาก
มาตั้งแต่สมัยย้ายมาอยู่บ้านนี้แรกๆเลย
มันเป็นร็อตไวเลอร์ที่ไม่มีความดุห่าอะไรกับใครเขาเลยพิมพ์รูปนี้ขึ้นมาให้ดู
ไม่เอาอาย
ดิ
อันนี้เหมือนแบบอ๋อหนูแต่งตัวเป็นที่อะไรไงโรงเรียนไง
ลีอนุบาล 3
เต้นกสินธร
เหมือนคิมแบบแกล้งยิ้มอะ
คนนี้คิมนะ
เหมือนแกล้งยิ้มอะแล้วแต่งหน้าเหมือนจะไปเล่นงิ้วเลยลูก
แม่แต่งอะ แม่แกล้งลูกตัวเองทำไม
หมดแล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นรูปแม่ในเนี้ยพี่ท็อปแม่ก็อยู่กับพี่ท็อปมานานเหมือนกันนะ
ใช่ ใช่นาน
อ๋อพูดถึงพี่ท็อปเสื้อ
เสื้อที่ใส่วันนี้
ต้องโชว์กล่องด้วย
อันนี้เสื้อของท็อฟฟี่นะคะทำจาก ผลิตมาเริ่มต้นคือจากรายการ The Ghost Secret ใน The Ghost ก็มีแม่มีท็อฟฟี่มีอาจารย์โอเล่เป็นเสื้อ
อาจารย์เล่
overprint ตัวละ 9,999 บาท
หมดยัง
คือเริ่มต้นน่าจะใกล้หมดแล้วเหลือไม่กี่สิบตัวท็อฟฟี่ทำเนี่ยก็คือเริ่มต้นจากการทำแบรนด์ของท็อฟฟี่ก็คือแบรนด์ Monkey King
ใช่ใช่
ค่ะเริ่มประเดิมตัวแรกเนี่ยราคาจะสูงหน่อยเพราะว่าเป็นเขาเรียกเป็นอะไร Limited ก็คือราคาจะสูงหน่อย
Limited
แค่กล่องก็กินขาด
กินขาดแล้วถ้าหากว่าคนที่เขาซื้อไปก็คือหนึ่งได้เก็บด้วยได้ใช้ด้วย
นี่ก็จะเป็นแบบฝาเปิด
นะ ในฝาเปิด
โอ
มีส้ติกเกอร์อะไรด้วยนะคะนี่ก็คือนี่ผ่านการปลุกเสกเรียบร้อยนะคะถ้าใครสนใจก็ลองเข้าไปที่เพจของท็อฟฟี่ดูนะคะเข้าไปที่นี่เลย
ยได้ของเยอะมาก
Monkey King อ่ะขอบคุณเสื้อแล้วขอบคุณกางเกงด้วยวันนี้กางเกงเราสามคนเอ้ยรู้สึกป่ะเอากางเกงเราสามคนน่ารักเปล่า
ก็จะเป็นสไตล์ที่พวกเราใส่กันอยู่แล้ว
ชอบ
จากร้าน Miss Gift นะคะ
ราคาเท่าไหร่ลูกตัวเท่าไหร่
290 บาท
290 บาท
เป็นผ้าหนาด้วยนะคะไม่ต้องห่วงแล้วก็เป็นซิปด้านหลังไม่ใช่ยางยืด
เดี๋ยว
กระชับพุงด้วยนะสำหรับคนที่มีพุงอะไรเงี้ย
ใช่
แล้วเดี๋ยวขึ้น IG ไว้ให้ร้าน missgift.shop
อ่ะ ฝากถึงคนที่จะส่งอาหารอะไรมาให้เราด้วย
ก็เดี๋ยวเราเปิดเป็นรอบหน้านะคะอาจจะทำเป็น EP ละเดือนละครั้งเพราะเห็นมีคนขอมาว่าแบบเพิ่มรอบอีกได้ไหมเพราะว่ารอบที่แล้วเขายังส่งมาไม่ทันอะไรเงี้ย
ก็ขอบคุณที่ส่งอาหารอร่อยๆมาให้เราชิมนะคะ
ของน่ารักน่ารักมาให้ใช้
ของดีๆเสื้อผ้านะคะแล้วก็พวก gift shop ด้วยเห็นอยู่แล้วนะว่าคือเราก็รีวิวตามจริงเนาะเหลือหน่อไม้จริงเมื่อวานแม่ผัดกินไปแล้วนะ
อร่อยไหม
อร่อยมากแต่ว่าเดี๋ยวขอสักหนึ่ง EP เดี๋ยวแม่เตรียมไว้แล้ว1 EP นั่นคือจะมีคือของกลุ่มดาราอยู่ 2-3 คน
อ๋อโอเคโอเคเป็นของกินล้วนเลย
นะแล้วก็มี ของกินล้วนๆเลยทำแบบสดๆใหม่ๆเลยแล้วก็ชิมให้ดูเลย
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวช่องคิมนะคะจะทำคลิปช่วงเปิดเทอมเรียนยังไงให้ได้เกรด C บวกนะคะไปดูกันได้ที่ช่องคิมค่ะ
ทำทำไมวะ
ฝากไว้ด้วยนะคะแม่ๆลูกๆฝากด้วยค่ะบ๊ายบาย